สวัสดีครับกลับมานะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวงาน Marty McFly อีกแล้วนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นแรกนะเป็นตัวแรกที่ออกมาเลยนะ ก็เดี๋ยวเอามารีวิวแบบเปรียบเทียบกับเจ้าตัวเวอร์ชันใหม่ด้วยนะ อย่าลืมรับชมกันนะครับกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล รถข้ามเวลามา ก็ ข้ามมาแล้วนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าวันนี้นะครับ ต้องพูดถึงงานเจ้าตัวนี้นะ ผมก็ต้องก่อนที่จะรีวิวนะต้องขอบคุณพี่เคนนะครับ หรือพี่ปติญญาของเรานะครับ ที่มอบตัวนี้ให้ยืมนะครับ มาให้รีวิวกันนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่เขาเป็นมากๆ นะครับ ก็ พี่เขาก็ ให้ตัวนี้มาแล้วผมก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าตอนแรก ไม่กล้าขอใครเลยนะว่าจะขอมารีวิวคู่กับมาร์ตี้ตัวเวอร์ชัน2นะ ที่ออกมานะก็พยายาม คือเกรงใจทุกคนนะ พยายามอยากมีเหมือนกัน แต่ก็มันต้องใช้งบซื้อก็แต่เลยก็เลยคิดว่าตัดใจไปนะจนพี่เขาได้ให้มานะครับ ก็ดีใจมากๆ ก็ต้องขอบคุณเขาอีกทีนะ มาไหนๆพี่เขาให้มาผมก็จะตั้งใจรีวิวเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ เริ่มเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับต้องพูดก่อนเลยเป็นงาน มาร์ตี้ของ McFly นะครับ เป็นตัว Back to the Future นะ ถ้าดูจากกล่องแล้วจะเห็นว่ามีเขียนคำว่าSpecial Edition นะครับ ก็ตัวพิเศษนั่นเองนะ ซึ่งรูปกล่องเนี่ยเป็นรูปกล่องจะเห็นได้ว่าด้านหน้านะครับ ก็จะเขียนว่า Marty McFly 1:6 สเกลนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Back to the Future นะ แล้วรูปรถที่หน้าเนี่ยเหมือนตามหนังนะ ตอนที่รถกำลังข้ามกาลเวลานะครับ ก็จะมีไฟมาที่ล้อนะ ด้วยความเร็วของมันนะ ด้านหลังก็จะเป็นเครดิตต่างๆนะครับสำหรับคนทำนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเขียนว่า Marty McFly แล้วก็มีรูปสีส้มๆจุดๆๆเป็นทางรูปศรแล้วกันนะ ก็ตัวนี้ครับผมก็ตั้งใจเดี๋ยวจะตั้งใจรีวิว <laughs> พูดซ้ำแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยดีกว่านะครับ ส่วนในด้าน เปิดออกมานะครับ ก็จะมีรูปกระดาษนะครับ ที่เป็นรูปอย่างนี้นะ นี่ก็จะเห็นได้ว่าสวยงามมากๆ ผมชอบมากนะ เป็นรูปแบบ ตัวเลขเวลานะครับ แล้วก็กลับด้าน ตัวเลขเวลานะ แล้วก็เป็นแบบเขียนเครดิตต่างๆนะครับ ก็โอเคสวยเลย เราเปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะ มาแล้วเปิดมาอีกชั้นหนึ่งเราก็จะเห็นแล้วนะครับ กับมาร์ตี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ามาร์ตี้ตัวนี้นะ ก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะต่างจากตัวแรกยังไงเดี๋ยวผมไว้เทียบกันทีหลังนะ เราจะมารีวิวกันแบบเปิดกล่องกันก่อนเลยนะครับ ก็พอหยิบของมาทั้งหมดนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้นะ ให้ดูทีละอย่างแล้วกันนะครับ ก็ด้วยมีทั้งตัวมาร์ตี้นะครับ แล้วก็กระเป๋านะ หนังสือพิมพ์ นี่ถ้าใครเห็นหนังสือพิมพ์นะครับนี่ เดี๋ยวผมขยับมาใกล้กว่านี้ก่อน ก็มีตัวหนังสือพิมพ์นี่นะครับนี่ ก็เหมือนกันเลยเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกันหนังสือพิมพ์มีหูฟังสเบลนะครับนี่นะครับสเบล ให้ดูนี้ นี่นะสเบลแล้วมือนะครับมือก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 6 คู่เอ้ย6 6 6 3 คู่ 6 อันแล้วก็จัดตัวมืออีกนะก็เห็นว่าก็จะประมาณนี้นะครับก็ตรงพื้นก็จะมีมือกำมือแบผมอาจจะไม่ยกตัวอย่างเรื่องมือเยอะนะแล้วก็จะมีสเก็ตบอร์ดคู่ใจของเขานะครับนี่นะครับนี่เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวพิเศษนะครับตัวพิเศษก็ต้องมีของพิเศษอย่างกีตาร์นะครับนี่ถ้าใครได้ดูนะครับว่าเขาว่าเล่นกีตาร์ได้แล้วก็เท่มากด้วยนะในเวอร์ชันนั้นแล้วผมก็ตะลึงกับเจ้าตัวนี้มากนะต้องบอกก่อนผมไม่เคยมีของเล่นที่เป็น1:6ที่เป็นกีตาร์นะแม้กระทั่งสไปเดอร์แมน ตัวพลังนะครับก็ไม่มีนะก็เลยไม่รู้ว่าอ๋อกีตาร์ของ Hot Toys เนี่ยมันจะเป็นเส้นเอ็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะ คือเขาใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะแล้วก็ดีดก็จะมีเสียงนิดนึงแต่ผมไม่กล้าดีดอ่ะ พอตอนแรกจับเราไปโดนนะครับก็จะมีเสียงกริ๊งกริ๊ง คือเสียงของเอ็นนะครับให้เหมือนเสียงดนตรีก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เจ๋งมากๆนะครับส่วนเรื่องฐานเนี่ย ฐานก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็จะมีลายสกรีนซึ่งเหมือน ของตัว V2 นะเดี๋ยวเราจะไปคุยตัว V2 เวอร์ชัน 2.0 ตัวใหม่กันทีหลังนะครับโอเคมาดูละเอียดที่หน้าตาก่อนแล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะ V1 เนี่ยตัว SE Special Edition ตัวนี้นะครับก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาของเขาเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมครับก็หน้าตาคล้ายๆตัวจริงอยู่นะนี่ เหมือนเด๊ะเลยทรงผมการหน้าปาก แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวเนื้อผ้า เนื้อผ้านี่เป็นผ้าเลยนะครับไม่ใช่ผ้าลื่นด้วยแล้วก็ดู ตัว กางเกงเนี่ย กางเกงยีนก็เป็นผ้านะซึ่งมันต้องบอกว่าด้วยคุณภาพงานมันออกมานานแล้วใช่ไหมครับมันอาจจะมีความเสื่อมของมันโดยธรรมชาตินะอาจจะเป็นขุยๆไม่รู้ว่าเป็นอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้สืบข้อมูลมานะครับก็อาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้นะ ที่เป็นเริ่มมีความเป็นขุยออกมาเพราะว่ามันก็เป็นงานตัวเก่าแล้วล่ะแต่ก็เป็นงานที่น่าสะสมตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วซึ่ง อยู่กับของพี่เขามาแบบ พี่เขาดูแลดีผมจนไม่กล้าแตะอะไรมันมากเลยนะครับโอเคนะครับเรื่องการขยับนะเดี๋ยวผมจะลองขยับให้ดูนะครับก็ขยับได้ปกติเลยนะ แต่คงไม่ขยับเยอะนะครับขึ้นขึ้นอย่างนี้นะ ได้เหมือนกันหมดยกขึ้นไป ไม่กล้าขยับเยอะเลยอะ เดี๋ยวขึ้นไปได้ปกตินะครับ แต่อาจจะติดเสื้อบ้างอะไรบ้างอะ ดูของข้อแขนอย่าง ก็คงเหมือนตัวชุดผ้า1:6ทุกตัวที่เป็นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก รายละเอียดเสื้อนะครับ ก็เหมือนจริงข้างในมีนี่นะ มีนี่ด้วย นี่สายเก๋ง รัดนะ คือยุคนั้นนะมันต้องแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมีเสื้อหลายชั้น รองเท้านะครับ ให้ดูรายละเอียดรองเท้า นี่เท่นะ ผมว่าเท่ใช้ได้เลย การยกลงขานะครับ ข้อเข่า โหแบบคืองานดีมากนะ ก็ ถุงเท้าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ ต้องบอกก่อนนะว่างานมันก็นานนะ แต่ มันก็ยังแข็งตัวนะอยู่ต้องบอกเลยว่าพี่เขารักษาดีมากนะครับ อย่างนึงที่ผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆก็คือเจ้า นี่กล้องวิดีโอไว้ถ่ายตอน ที่กำลังจะย้อนเวลานะครับ นี่สุดยอดจริงๆใช่ไหม ต้องบอกเลยว่าแล้วก็เจ้ากระเป๋าเนี่ยก็เหมือนกัน แต่ตัวนี้มันนานครับ มันก็อาจจะมีรอยแตกขึ้นมาได้อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นหนังนะครับ หนังเทียมเป็นเรื่องปกตินะ ช่วงงานเก่าๆก็คงอย่างเงี้ยแหละ ผมไม่อยากจัดอะไรเยอะ ผมก็กลัว ผมแต่งให้เขาอีกนิดนึง นี่ เห็นไหม คือผมชอบมากเลยตอนแรกที่แบบ เป็นแฟนคลับหนังแบบไม่ได้แบบพันธุ์แท้นะ กันว่าเริ่มมีความชอบเจ้ามหากาพย์ Back to the Future เนี่ยนะ ไตรภาคเนี่ยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่น่าสะสมนะครับ เพราะว่าใครเป็นแฟนหนังผมคิดว่าต้องเคยดูแล้วล่ะ แล้วก็ความชอบเนี่ยก็อยู่แล้วแต่ใครแต่มันเลย เรื่องความสวยงามทั้งหมดและอุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มานะ กับราคาปัจจุบันเนี่ย บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดราคาอยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ราคาถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็เป็นงานที่น่าเก็บน่าดูนะครับ แต่ถ้าพูดถึงราคาเจ้าตัว V2 นี่ก็คนละเรื่องเลยนะ แต่ ก็คงอาจจะไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะ จะลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้นะ ต้องดูว่า ตอนที่ด็อกเตอร์เนี่ยออกมาแล้วมูลค่ามันจะสูงขึ้นหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าราคาผมบอกเลยให้ 10 ก็เต็ม 10 นะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่คุ้มของราคาจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นงานเก่าแล้วก็หายากนะ ต้องมีคนชอบจริงๆจะเก็บกันนะครับ ต่อมานะครับ ด้านความสวยงามนะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยให้ 10 ผมบอกเลยได้ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะ เพราะว่าหน้ามันใช้ได้นะ ถ้าให้ดูที่หน้านะครับ ดูที่หน้าของเขานะ ก็เหมือนเลย หลายๆคนน่ะ ที่ผมอยู่ในกลุ่มเขาก็บอกว่าจะชอบหน้า V1 นะครับ เป็นผมก็ผมดูไปดูมาผมรู้สึกชอบเหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่รู้แสงเข้าไหมเนี่ย เพราะว่ามันคล้ายคลึงนะมันคล้ายคลึงกับในหนัง เด๊ะๆนะครับก็ แล้วแต่การตัดสินใจเลยนะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ลืม ผมบอกแล้วนี่ไม่ลืม ก็ประมาณนี้ในการให้ดูตัวนี้นะต่อมามาดูตัว V2 ของเรานะที่เป็นรุ่นที่2นี่ใครๆก็ มีอยู่600ตัวนะซึ่งตัวนี้ผมมารีวิวไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับได้แอบโชว์โมเดลนะเลยแบบ หลังจากที่พูดถึงโอเดนย่ามาเยอะมากเลยนะก็เลยต้องกลับมาสู่ปัจจุบันของเราแล้วนะครับตัว V2 ก็มาเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยผมเนี่ยจะให้เปรียบเทียบหน้าก่อนนะให้ดูที่หน้านะครับ ไม่รู้ว่าแสงมันพอไหมนะ นี่นะก็จะเห็นได้ว่า เดี๋ยว ให้ดูอีกก่อนเห็นได้ว่าหน้า V1 เนี่ยจะดูแบบเข้มขรึมกว่านะครับแล้วก็ V2 ก็จะดูแบบหนุ่มกว่าขึ้นมานะครับดูอ่อนโยนกว่านิดนึงนะก็ให้ลองเปรียบเทียบดู2ตัวพร้อมกัน นี่ผมบอกเลยว่าผมชอบนะแล้วก็ชอบคนละแบบอ่ะ คือตัว V2 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความอ่อนโยนเหมือนวัยรุ่นในยุคนั้นนะส่วน V1 มันก็ดูวัยรุ่นสมกับวัยของเขานะครับซึ่ง มันจะออกแนวคล้าย ตัวละครพระเอก เจ้ามาร์ตี้จริงๆในภาพยนตร์มากกว่านะครับแต่มันเอาจริงนะอยู่ที่ความชอบเลยนะครับผมว่า ให้ผมเลือกผมก็เลือกไม่ถูกนะผมชอบทั้งคู่นะครับแล้วแต่เพราะว่าการผลิตชิ้นงานแต่อย่างมันก็ขึ้นอยู่เทคโนโลยีของเขาเลยนะ ก็ให้เลือกชมกันเอาเองนะครับให้เราตัดสินใจกันดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นดูเรื่องการแต่งกายของเขานะก็เหมือนกันเด๊ะเลยไม่มีอะไรปิดแต่จะมาดูที่เนื้อผ้านะครับ ถ้าผมบอกว่า ไอเสื้อกั๊กตัวเนี้ย ไอตัวของตัวใหม่มันจะดูออกลื่นๆมันๆมากกว่านะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่แล้วเป็นงานชิ้นใหม่นะมันก็เลยดูอาจจะลื่นแล้วก็สีสดกว่าด้วยนะครับดูอันนี้ก็ มันก็นานกว่าเนาะอาจจะเพราะว่าความนานของมันนะส่วนว่าถามว่าเสื้อกั๊กเนี่ยเหมือนกันไหมมันจะมีจุดหนึ่งครับที่เหมือนก็คือตรงปกคอนะ เห็นปะ ตัวแรกเนี่ยตัวที่ออกมาตัวรุ่นแรกเนี่ยปกคอนะครับก็จะดูแบบหนาๆหน่อยมีนวมหน่อยแต่ ตัว V2 เนี่ยก็จะฟีบๆขึ้นมาหน่อยนะรีบๆขึ้นมาหน่อย อาจไม่แน่ใจเพราะว่าการดีไซน์ของตัวละครให้มันใหม่สมจริงขึ้นหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจก็ มันก็ดูดีทั้งคู่นะความแปลกก็แตกต่างกันไม่มากนะครับต่อมานะครับดูที่เสื้อยีนของเขานะครับเสื้อยีนเนี่ยบอกเลยว่าตัวเวอร์ชัน1เนี่ยจะออกแนวแบบ พูดไงเดีย มันเป็นยีนมากกว่านะ ยีนที่แบบเหมือนเราใส่ไปเที่ยวกันนะครับ คือยีนแบบสีเข้มมากกว่านะครับ แล้วก็ ผมพูดไม่ถูกนะ ผมไม่มีความรู้ทางด้านเสื้อยีนนะครับ แต่ผมก็มีเสื้อยีนประเภทแบบอย่างเงี้ย สีออกเข้มๆอย่างเงี้ยมาก นะครับ แล้วก็ของเจ้าตัวใหม่เนี่ยมันจะออกอ่อนๆขึ้นมานิดนึงนะ เป็นยีนแบบว่าลำลองนะครับ เหมือนแบบ ใส่กันร้อนกันฝนอะไรที่เราเห็นเขาชอบใส่นะ เด็กวัยรุ่นสมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ย มันจะออกสีแนวๆนั้นนะครับ ก็ กางเกงก็เหมือนกัน ก็กางเกงเจ้าตัวนี้ก็จะดูใหม่กว่านิดนึง ถามเรื่องขุยเนี่ยผมตอบไม่ได้นะว่าขุยที่เกิดจากเจ้าตัวเก่าเนี่ยมันคือการผ่านระยะเวลานานหรือเปล่า หรือว่า มันเป็นของมันอยู่แล้วนะ แต่ที่รู้ว่าเจ้าตัวใหม่มันยังไม่มีนะครับ ส่วนเรื่องรองเท้าเหมือนกันเด้นะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนน่าใช้รองเท้าบล็อกเดียวกัน แน่นอนครับ ยกเว้นถุงเท้านะ ถุงเท้าของเจ้าตัวใหม่เนี่ย นี่คือเจ้าตัวใหม่นะครับ เจ้าตัวใหม่ถุงเท้าเนี่ยเป็นสีเทานะ นี่สีเทา ส่วนเจ้าตัวแรกเป็นสีขาวนะ แตกต่างแค่นี้เอง ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย แล้วก็ เสื้อในเหรอ เสื้อในก็เหมือนกันนะ ผมว่าเหมือนกันเลย ส่วนใหญ่ความแตกต่างคือเทคโนโลยีสมัย ที่เขาออกเจ้านี้กับเจ้าตัวโทบี้เนี่ยต่างกันแค่นั้นเอง แล้วก็เสื้อผ้านะ ซึ่งเจ้ายีนตัวนี้อาจจะดูเข้มกว่า ดูออกล็อกๆตามแบบแนวเขาเพลงเขาหน่อยนะ ก็ตัวนี้ก็อาจจะดูแบบใสๆนิดนึง เพราะนั้นดูหน้าดิ หน้าก็รู้ว่าอ่อน เห็นไหม อ่อนกว่าแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าการเลือกซื้อเนี่ย หรือว่าคุณจะไปหาเวอร์ชันเก่า หรือว่าเวอร์ชันใหม่อยู่ที่คุณเลยนะ แล้วแต่ความชอบว่า จะหาเวอร์ชันเก่าเนี่ยผมแนะนำเลยนะ ก็ควรเป็นตัว SP นะ ผมว่าราคาน่าคงอยู่ประมาณ ถ้าพูดราคาผิดต้องขอโทษนะ เดี๋ยวจะใส่แก้ให้อีกทีนะครับ ก็คงหลัก 12,000 หรือ 14,000 อะไรประมาณนี้ ก็มันก็ผมว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันมีกีตาร์ไง ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ถ้าเทียบอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนะ ว่าเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มานะ ดูแค่กล้องแล้วกันนะครับ แล้วก็ ดูแค่กล้องอย่างเดียวผมว่าอย่างอื่นอ่ะ มันไม่ต้องวัดอะไรมากหรอก กล้อง เดี๋ยวซูมมาใกล้ ให้ดูกล้องนะครับ กล้องก็ บอกเลยว่าเหมือนกันเดๆนะ อาจจะมีตรงสายจับนี่นะครับ ที่แตกต่างกันนิดเดียวเนี่ย ถ้าไม่เห็น อันนี้มันก็จะดูแบบว่า ดูยาวกว่านะ แต่นี้มันจะดูแคบกว่าเห็นไหม เห็นไหม อันนี้มันจะดูยาวกว่า แค่นั้นเอง ที่เหลือก็ดีเทลอะไรเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ๋อ เหมือนกันหมดเลย ไม่มีอะไร นะครับ ก็จะเหมือนกันหมดเลย ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เรื่องสีก็อยู่ที่ความดูแลรักษาแล้วกันเนาะ ผมคงบอกว่าสีนั้นดีสีนั้นไม่ดีไม่ได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวใหม่เนี่ยไม่มีแว่นให้นะ หรือว่าผมหาไม่เจอผมว่าก็ผิดพลาดไปต้องขอโทษนะ ผมไม่เห็นแว่นเจ้าตัวใหม่นะ แต่เจ้าตัวเก่าเนี่ย ตัวเนี้ยตัว V1 เนี่ยก็จะมีแว่นตาให้นะที่แตกต่างนะครับ ผมก็ชอบนะเขามีแว่นอะหรือว่าเพราะว่าเป็นตัว Special Edition ก็ไม่รู้นะ เป็นว่าประมาณนั้นแหละ มันไม่เห็น ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องสเก็ตบอร์ดเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะ สเก็ตบอร์ดก็ลายเดียว สเก็ตบอร์ดเนี่ยก็ลายเดียวกันเลย แต่เจ้าตัวเก่าเนี่ย เจ้าตัวเก่านี่คือตัวเก่านะครับ มีความด้านของแผ่นกับสเก็ตมากกว่านะครับ ตรงเนี้ยมันจะด้าน ส่วนเจ้าเนี้ยจะเป็นลื่นเลย ลื่นแบบไม่สากนะครับ เป็นแบบอันนี้แบบเป็นสากๆ ให้เหมือนสเก็ตบอร์ดจริงๆนะ เพราะความสมจริงเขาเหมือนกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเราเคยเล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่า เซิร์ฟสเก็ตเนี่ย ก็จะรู้ว่าด้านที่เราเหยียบมันจะสาก มันจะสากๆนะครับ เพราะว่าเพื่อกันลื่นนะครับ ผมบอกว่าเจ้า V2 เขาไม่ได้เน้นนะ เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นพ็อปตั้งโชว์หรือเปล่า ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นให้มันสากก็ได้นะครับ ตัว V1 ที่เป็น Special Edition ไม่มีก็คือเจ้าหมาตัวนี้นั่นเอง จำชื่อมันไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างๆแล้วกันว่าหมามันชื่ออะไรนะครับ ก็ เจ้าตัวนี้นะ นี่นะ ก็คงเทียบบอกว่าการมีตัวใหม่จะได้หมาแต่ไม่ได้กีตาร์นะครับ นี่ แต่จะไม่ได้กีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็แค่เลือกเอาว่าถ้าซื้อก็แนะนำให้ซื้อตัว Special Edition ไปเลยนะ ของเวอร์ชันเก่าอ่ะ ผมว่าคุ้มกว่า แน่นอน หมานี่ก็น่ารักด้วยนะ ยืนเฉยๆยังได้แหละ จับไปแยกยืนแบบโชว์หน้าโต๊ะทำงานยังได้เลยนะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องฝาอะไรเนี่ย ฝาตรงเนี้ยเหมือนกันเดะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลย และส่วนใหญ่นะครับ ก็จะพูดว่าย้อมไหมไม่เชิงนะครับ จะบอกว่าเขาเอามาย้อมก็ไม่เชิงนะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเป็น limited ในฮ่องกงนะครับ 600 ตัวในฮ่องกง แต่ใน Japan ก็มีนะ ก็คือมัน limited อะไรวะ limited แบบฮ่องกงใช่ไหม คือแบบเป็น trick ในการขายที่แบบงงๆ แต่คนก็ซื้อนะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น สุดแล้วนะครับก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะว่าจะชอบเวอร์ชั่นไหนนั่นเองนะไม่ผิดไม่ถูกนะครับแต่ก็ถ้าใครคิดว่าเจ้าตัว V2 มันแพงไปนะในการเอามาขายเนี่ยก็หา V1 มาก็ได้นะครับอาจจะคุ้มค่ากว่าความคิดเลยแต่ถ้าเผื่อวันหนึ่งด็อกเตอร์ออกมาสิ่งที่เรามองว่ามันแพงมันอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้นะทุกอย่างถ้าใครมองเป็นการสะสมก็อีกเรื่องหนึ่งและเป็นการลงทุนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะถูกใจไปเลยนะ คลิปนี้นะครับก็ถ้าให้คะแนนทั้งคู่ผมว่าให้ผมเลือกจริงๆนะเลือกเลยใช่ไหมผมคงเลือกตัว V2 อาจจะแอบเสียดายนะครับ ที่ไม่มีกีตาร์มาให้นะแต่คิดว่าอาจจะหากีตาร์ตัวอื่นที่เป็นงาน custom มาใช้แทนกันได้อยู่นะแล้วก็คงแบบว่า รอตัวด็อกเตอร์นะครับเพราะคิดว่ายังไงอ่ะเจ้าตัวด็อกเตอร์เนี่ยก็ต้องมายืนคู่กับ Marty McFlายอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันขาดกันไม่ได้นะแล้วไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวรถมันมาไหมนะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยคือแบบว่าต้องบอกเลยว่าต้องเป็นคน ชอบและเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะถึงเขาจะซื้อเพราะราคาปัจจุบันก็คงหลัก 20,000 30,000 40,000 ผมไม่แน่ใจประมาณนั้น 40,000 ขึ้นได้นะถ้าจำไม่ผิดผมต้องขออภัยครับอาจจะไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้แล้วทำการบ้านถูกต้องนะก็ คิดว่าอยู่ที่การมองและพิจารณานะครับก็วันนี้นะครับคงไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวอาจจะตัดต่อเพิ่มเติมในการแบบเสริมในการมุมมองหลายด้านเข้าไปนะเพราะว่าการพูดก็พูดไปก่อนเรื่อยๆนะคิดว่านี่คือแบบให้แบบ สุดๆแล้วในการเปรียบเทียบนะเพราะว่าจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากทำตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วอย่างที่บอกผมไม่กล้าขอใครจนวันนึง พี่เชนเขาก็ทักว่า เอาอะไรของพี่ไปรีวิวไหมผมก็เลยจะโอ้ขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ ยังไงก็ขึ้นรูปให้เขาตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่ให้เจ้าตัวนี้มารีวิวนะเพราะว่าผมรู้สึกแบบ ในความตั้งใจจริงๆอ่ะผมอยากเอารีวิวมารีวิวคู่กันตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็ได้มาก็ดีใจเลยจะกลับมาทำ เป็นพิเศษเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะยังไงก็ ลองรับชมดูนะครับถ้ามันผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ติเตียนและด่าได้นะครับผมไม่ว่าแล้ว วันล่าสุดเรื่องโอเรนยามีการดราม่าผมก็เฉยๆไปแล้วล่ะก็คิดว่าก็ดีนะเป็นสีสันดีไม่เคยมีมาก่อนก็ อะไรผิดก็คือเรายอมรับเราถูกเราก็ บอกว่าเราถูกนะครับไงแล้วก็วันนี้ก็พูดนอกเรื่องมาซะเยอะนะก็ไงก็ประมาณนี้กันนะก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับจนจบนะถ้าถึงตอนนี้นะครับยังไงก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เพื่อนๆรับชมมานะครับยังไงก็ฝากกดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับกับรายการที่ชื่อว่าแอปโชว์โมเดลแล้วเจอกันนะครับไปละบ๊ายบาย